มาเรื่องที่ฮึกเหิมใจกันบ้างไหม
อืม ไป
เพราะว่าอะไรป่ะคะวันนี้เรามีฟุตบอลนะ
นิกกี้ไงนิกกี้
ช้างศึกปะทะเกาหลีใต้พี่พศตอนนี้เป็นแบบว่าแมตช์ที่คนใจจดใจจ่อที่อยากจะดู
ใช่ หยุดหยุดหยุดเชียร์บิ๊กโจ๊กหรือว่าเชียร์บิ๊กต่อมาเชียร์
มาเชียร์บอลกันก่อน
บอลไทยดีกว่า เพราะว่าไทยแข่งกับเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่สนามมังคลามังคลากีฬาสถานเวลาสิบเก้า
ค่ะ ขออีกทีขออีกทีสนามอะไร
สนามมังราชมังคลากีฬาสถานเวลาสิบเก้าจุดสามศูนย์
ค่ะ
นนะครับ แล้วงานนี้เขาจัดใหญ่มากจัดเต็ม
ค่ะ
บัตรกว่า หกหมื่น ใบขายหมดเกลี้ยงนะครับ ใครที่ไม่มีตั๋วก็ไปชมจอยักษ์หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ได้เลยส่วนเชียร์นักทีมเตะทีมชาติไทยไปด้วยกัน เราไปร่วมกันนะครับสำหรับใครที่กำลังหาบัตรเข้างานอยู่ ต้องระวังให้ดี เพราะตอนนี้กำลังมีบัตรผีนะครับ ขายอยู่สูงสิบเท่าอะราคา
ค่ะโอ้ราคาสูงสิบเท่าเลยเหรอบัตร่ผีนะ
ใช คนโดนโกงกันเยอะมากบางคนจ่ายเงินแล้วไม่ได้ตั๋วนะครับ เพราะว่า
ค่ะเพราะ
อืมอ่ะ
เพราะว่าอะไรป้าบัตรแบบบัตรเยอะนะหกหมื่นกว่าใบเนี่ยขายหมดเกลี้ยงขายแบบเร็วเลยนะคะถามถึงกำลังใจเนาะว่าตอนนี้แหมทีมช้างศึกเนี่ยกำลังใจเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
ก็วงในเขาบอกว่าโอ้ตอนนี้กำลังใจดีมากเต็มเปี่ยมเพราะว่านอกจากแฟนบอลแล้วล่าสุดคนนี้ก็เชียร์ด้วยค่ะนายกของเราค่ะท่านเศรษฐาทวีสินนะคะประกาศชัดเลยบอกว่าอ้าวพร้อมอัดฉีดนะท่านให้แบบนี้แต้มละสามล้านบาทอุ้ยเป็นไงแต้มละสามล้านบาทนะกำลังใจหนึ่งแต้ม
อื ม ลูกนึงเหรอ เป็นยังไงฟุตบอลแต้มหนึ่ง
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนั่นหมายความว่าถ้าหากช้างศึกชนะนะจะได้เงินอัดฉีดไปทั้งหมดเก้าล้านบาทพี่พศ
อืม อืม
คืออะไรป้าครั้งนี้ฟุตบอลนะคะเป็นฟุตเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกเป็นรอบคัดเลือกนะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหกในโซนเอเชียแบ่งกลุ่มหากทีมไหนชนะเนี่ยจะได้แต้มไปเลยสามแต้มถ้าเสมอกันเนี่ยจะได้หนึ่งแต้มเพราะฉะนั้นถ้าชนะสามแต้มก็จะได้เนี่ยเก้าล้านนะคะ
โซนเอเชีย อืม อืม นะครับ
นายกเขาบอกอีกนะเขาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะบอกว่าการพบกับเกาหลีใต้ในรอบนี้สำคัญมากๆนายกจึงขอเชิญชวนนะแฟนบอลพี่น้องชาวไทยนะคะแล้วก็อยากให้ไปชมไปเชียร์ร่วมเชียร์กันนะคะที่สนามราชมังคลานี่แหละหรือว่าถ้าไม่มีตั๋วไม่มีบัตรสามารถดูการการแข่งขันฟุตบอลนะผ่านการทางถ่ายทอดสดได้ซึ่งตนเนี่ยสนับสนุนสมาคมฟุตบอลในการระดมเงินจากแหล่งต่างๆมาช่วยอัดฉีดนักเตะไทยแต้มละสามล้านบาทสู้ๆครับทีมชาติไทย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง